คอบ่าไหล่ไม่มีทางหายถ้าไม่รู้เรื่องนี้ ไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ถ้าคุณเป็นการปวดคอบ่าไหล่และคุณต้องการแก้ปวดคอบ่าไหล่ของคุณออฟฟิศซินโดรมของคุณรักษาโดยการกินยาแล้ว นวดก็แล้ว ต่อเส้นก็แล้ว ฝังเข็มทั่วไปก็แล้ว ฉีดสเตียรอยด์ก็แล้ว อาการคุณไม่ดีขึ้นคุณต้องดูคลิปนี้ครับ นี่ครับมีคนไข้ของหมอซันจากคนไข้คนหนึ่งครับจากประเทศอเมริกาครับที่สั่งยากับหมอซันฮะแล้วอาการเขาให้อาการดีขึ้นครับนี่ครับลองอ่านดูครับ เริ่มแรกพบหมอทาง YouTube ติดต่อมาหมอซันจะแน่ชัดเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเมื่อปลายปี63เองเกิดที่ผ่านมาหมออเมริกาวินิจฉัยอย่างไม่จำเป็นบอกเป็นว่าเป็น myofascial pain syndrome ดิฉันไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่เห็นไหมครับหมอซันเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกเส้นนะแต่คนหมออเมริกาวินิจฉัยว่า myofascial pain syndrome ครับทำให้รักษาโดยการฝังเข็มจากกระดูกฉีดสเตียรอยด์ทำวิธีทางก็ไม่หายนะฮะถ้าเรียนไอแคร์โฟจัดยาครบถูกถึงตอนนี้อาการปวดจาก6 7เหลือ1-3เท่านั้นคุ้มค่ามากๆค่ะติดตามหมอมาตลอดแล้วก็ขอบคุณหมอสำหรับคนที่ช่วยเหลือแดนไกลที่ไม่รู้จักนี่ฮะเห็นไหมฮะหายปวดได้แค่รู้เรื่องนี้ วันนี้คุณรู้ยังว่าปวดคอบ่าไหล่คุณเป็นอะไร จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมคุณอาจจะเป็นกระดูกทับเส้นเหมือนคนไข้รายนี้หรือเปล่าจากเป็นปัญหาเรื่องการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือเปล่า ซึ่งการรักษาคุณต้องกินยาให้ครบครับครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดคุณเป็นอะไรแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทไม่ใช่เอาแต่นวดเอาแต่ฝังเข็มทั่วไปเอาฉีดสเตียรอยด์บางทีอาจจะสั่งไม่ตรงจุดทำให้คุณไม่หายปวดก็ได้ วันนี้คุณต้องกลับมาเช็คว่าคุณเป็นอะไรกันแน่ นึกภาพไหมฮะใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ที่ตอนนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันหมอซันหมอเทวดาสวัสดีครับ